คนเกิดวันพฤหัสนะครับ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สาม ถึง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดวงดีของคนเกิดวันพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ โอ้ ก็ถือว่าโอเคนะ คนเกิดวันพฤหัสนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ดวงดีของคนเกิดวันพฤหัสน่าจะเกี่ยวข้องหลักใหญ่ๆนะ ก็จะเป็นเรื่องของความรู้นะ การเรียนนะครับ ถ้าใครกำลังเรียนอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเรียนอยู่ใน ระดับการศึกษาทั่วๆไปนะ เช่นภาคบังคับหรือระดับมหาลัยอะไรทั้งหลายก็ได้นะครับ แฟนรายการนี้ก็อาจจะระดับมหาลัยกันแล้วเนาะ แล้วก็ หรือบางทีคุณอาจจะเปิดให้ลูกหลานฟังนะครับ ก็อาจจะพวกเนี้ย ถ้าเกิดเกิดวันพฤหัสเหมือนกันนะครับ ก็ การเรียนดีมากๆนะครับ โดดเด่น แล้วก็บางคนนี่อยู่ในวัยทำงานแล้วก็จริงนะครับ หรือแม้กระทั่งบางคนพ้นวัยทำงาน เช่นเกษียณแล้ว แต่ว่ายังมีใจใฝ่รู้นะครับ เพราะว่าการเรียนไม่มีใครแก่เกินเรียนนะครับ ก็จะยิ่งดีมากๆนะครับ จะมีความสำเร็จนะครับ หรือบางรายก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาของการที่ เอาความรู้นี่แหละ ไปส่องทาง นะ ไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ไปให้ความรู้กับคนอื่นนะครับ ถ้าเป็นเรื่องการงานนะครับ ก็อาจจะหมายถึงงานที่เป็น ครูบาอาจารย์นะครับ เป็นผู้ให้ เป็นผู้สอนนะครับ เป็นคนให้ความรู้ อาจจะเป็นคน นักอบรม นะ หรือเป็นโค้ช เป็นวิทยากรในทั้งหลายนะครับ ก็เรียกว่าโดดเด่นมากในสัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสนะครับ จะเด่นเรื่องพวกนี้นะครับ เด่นทั้งได้ความรู้ แล้วก็ให้ความรู้กับผู้อื่นนะครับ ดีมากๆ ถ้าทำงานด้านพวกนี้นะครับ เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้เอา ความเก่ง ความเชี่ยวชาญ ความชำนาญในตัวคุณที่สะสมมาเป็นเวลานานเนี่ย เอามาใช้เกิดประโยชน์นะครับ ก็จะส่งผลกับทำให้การงานของคุณโดดเด่นมีความสำเร็จนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นลักษณะของบรรยากาศของการทำงานแบบเนิบๆช้าๆ แต่มันช้าแบบชัวร์นะครับ ก็เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งของคนเกิดวันพฤหัสในด้านเหล่านี้เหมือนกันนะครับ แน่นอนว่าการเงินก็อาจจะ คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันได้มาแบบฟูมฟายหรือเยอะมากมายอะไรนะครับ แต่มันก็โอเคแล้วมันก็พอเพียงแน่ๆนะครับ ก็เรียกว่าการเงินก็คงไม่ขาดมือนะฮะ ถือว่าดีนะครับในระดับหนึ่งนะครับ ถึงแม้มันจะอาจจะไม่อู้ฟู่เท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ถือว่าเพียงพอต่อ พื้นฐานการใช้ชีวิตนะครับ ใน ใน ในสัปดาห์นี้ ส่วนเรื่องของ และยิ่ง ยิ่งต้องเตือนว่าถ้าคุณทำตัวแบบประหยัดอดออมกระเม็ดกระแหม่หรือ ค่อยคิดระมัดระวังการใช้จ่าย นะครับเหมาะให้เหมาะสมตลอดในสัปดาห์นี้ก็จะยิ่งส่งผลดีให้กับคนเกิดวันพฤหัสนะครับ นะรักษาสภาวะของความรู้สึกมัธยัสถ์ นะครับแล้วก็พอเพียงเอาไว้นะครับจะส่งผลดีมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับคนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับก็เข้าใจว่า น่าจะยังโสดๆต่อไปนะครับอาจจะไม่ใช่สัปดาห์ที่ดีนักหรือ คุณเองอาจจะไม่อยู่สภาวะแบบนั้นที่จะสนใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับก็ไม่เป็นไรปล่อยวางมันไปไปสนใจเรื่องงานเรื่องความรู้การหาความรู้ของคุณจะดีมากๆเลยนะครับถ้าคุณอยากจะเรียนอะไร มากๆในตอนนี้สัปดาห์นี้เป็นการสัปดาห์ที่เริ่มต้นการเรียนรู้ที่ดีมากๆของคุณเลยนะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วย นะครับถ้าเป็นเรื่องของ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะความรักของคนมีคู่ก็เรียกว่าสัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่อาจจะถึงแม้จะอยู่ใกล้แต่ต่างคนต่างอยู่อยู่คนมุมคนละห้องนี้ก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรก็การรักษาสภาวะแบบนี้ก็อาจจะส่งผลดีก็ได้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังเชียร์ให้หาเวลาพูดคุยกันบ้างทำความเข้าใจกันบ้างนะครับถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างนะครับอย่าห่างเหินจนเกินไปในความห่างมันจะเกิดความเคยชินที่ทำให้บรรยากาศของความรักมันไม่อบอุ่นนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพก็เรียกว่าน่าจะแข็งแรงดีนะครับโดยรวมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่อย่างมากก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆช้าๆนะครับ หรืออาจจะมีความ ระโหยโรยแรงลงไปบ้างนะครับรู้สึกมันไม่มันไม่แข็งแข็งแรงหรือกระปรี้กระเปร่าเท่าเท่าที่ควรนะครับแต่แต่ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาหรือส่งผลร้ายอะไรกับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับแต่เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าแล้วไพ่ดวงร้ายขึ้นมามันต้องมีอะไรต้องเตือนเรื่องของสุขภาพกันหรือเปล่านะครับ โอ้สัปดาห์นี้นะครับดวงร้ายของคนเกิดวันพฤหัสนะครับสิ่งที่ต้องเตือนเลยนะครับก็คือ ความประมาทความเลินเล่อนะครับ การออกไป ข้างนอกนะครับจริงๆไพ่ดวงดีของคุณมันคือการออกไปเหมือนกันแหละนะครับแต่ออกไปแบบ แบบระมัดระวังนะครับออกไปแบบค่อยๆไปนะครับแต่ถ้าคุณออกไปในลักษณะของแบบ ความลิงโลดความแบบ กล้าได้กล้าเสียความแบบอยากจะออกไป adventure ไปผจญภัยนะสังขารหรือสภาวะของ ของคุณในสัปดาห์นี้มันไม่ค่อยเอื้อนะครับมันก็อาจจะมีปัญหาหกล้มได้นะครับตกจากที่สูงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับระวังไปปีนป่ายอะไรก็อย่าซนมากนะครับสัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสนะครับถ้าคุณทำอะไรในด้านตรงกันข้ามนะคือทำอะไรค่อยๆคิดค่อยๆทำช้าๆแต่ชัวร์นะครับช้าแต่ได้พร้าเล่มงามดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นด้านดวงดีของคุณแต่ถ้าคุณทำตรงกันข้ามนะครับรีบๆเร่งๆทำอะไรก็แบบ alert จนเกินเหตุนะครับเป็นพวก hyper มากๆในสัปดาห์นี้ไม่ส่งผลดีเลยนะครับมีโอกาสที่คุณจะมีความประมาทหรือมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับสัปดาห์นี้ถ้าเป็นเรื่องการงานนะครับก็แน่นอนว่าระวังความสะเพร่านะครับความแบบ ไม่เอาใจใส่ในรายละเอียดของงานนะครับสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ที่คุณต้องใส่ใจรายละเอียดของงานแล้วก็พยายามเอาความที่เป็น expert ในตัวคุณมาใช้ให้ดี นะครับจะดีกว่านะครับหรือถ้าคุณไม่รู้อะไรคุณก็ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์เยอะๆจะช่วยคุณได้ดีมากๆนะครับแต่ถ้าคุณทำตัว เออระเหยหรือทำตัวแบบเหมือนทำแบบเล่นๆไปวันๆเนี่ย รับรองว่าคุณจะเจอปัญหาในงานนะครับอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ ในบางรายนะครับถ้าเป็นเจ้าของกิจการอาจจะหมายถึงระวัง พวกลูกน้องบริวารให้ดีๆนะครับลูกน้องบริวารที่มันไม่ค่อยเอาใจใส่งานนะครับแล้วทำอะไรก็สับเพร่านะครับ อาจจะสร้างความเสียหายให้กับกิจการงานของคุณได้งั้นเข้าไปตรวจตาไปดูแลให้ดีๆนะครับว่าลูกน้องทำงานกันแบบตั้งใจหรือเปล่ากระตือรือร้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะนำความเสียหายมากับคุณนะครับ นอกจากการทำงานของคุณแล้วที่อาจจะห้าม ไม่ไม่ใส่ใจหรือไม่ใส่ใจรายละเอียดนะครับหรือทำงานแบบสับเพร่านะครับแน่นอนคนที่เป็นลูกจ้างหรือคนทำฟรีแลนซ์อะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าทำงานแบบเล่นๆขอไปทีนะครับไม่ดีเพราะว่ามีโอกาสจะเสียหายและเสียหายรุนแรงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องการเงินนะครับก็เช่นกันนะครับอย่าใช้เงินโดยไม่คิดไตร่ตรองให้ดีซะก่อนนะครับเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าถ้าคุณกระเบ็ดกระแหม่มัธยัสถ์ จะเป็นเรื่องดีนะครับสัปดาห์นี้แต่ถ้าคุณเอาแต่จ่ายแบบนึกอยากได้ก็ ต้องได้แล้วก็ใช้ไปโดยไม่คิดไม่คิดหน้าคิดหลังเอาแต่ความสนุกนะครับความสะใจ นี่แหละครับนำหายนะมากับเรื่องของการเงินให้กับคนเกิดวันพฤหัสได้นะครับงั้นอย่าทำตัวแบบนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักนะครับ ก็บอกแล้วว่าสัปดาห์นี้อย่าเพิ่งสนใจดีกว่าไปสนใจเรื่องการงานของคุณนะครับ เพราะว่าถ้าเจอเนี่ยอาจจะเจอคนที่อาจจะดูน่ารักนะดูภายนอกน่ารักจุ๋มจิ๋มจิ้มลิ้มนะครับน่าดูแลเหลือเกินนะครับแต่ข้างนอกสุกใสข้างในตาติ้งโหน่งนะครับไม่เอานะครับงั้นเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าคนเกิดวันพฤหัสนะครับคนที่ยังโสดอยู่ อย่าเพิ่งสนใจเรื่องความรักจะดีที่สุดแต่ถ้าคนที่มีคู่นะครับก็อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ดูห่างๆห่วงแบบห่วงๆดีนะครับแต่ถ้าแบบพากันแบบ เออระเหยลอยชายไปสนุกสนาน นะครับหรือตัวคุณเองเอาแต่เสเพลเอาไปเที่ยวเล่นอยู่กับสังคมมากเกินไปนะครับก็ไม่ดีส่งผลที่ไม่ดีกับชีวิตคู่แน่ๆนะครับก็อย่าทำแบบนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพก็อย่างที่เตือนไปแล้วนะครับระวัง ตกจากที่สูงเพราะความประมาทเลินเล่อนะครับเดินหกล้มไม่ดูทางอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับ ก็แต่โดยรวมสุขภาพน่าจะยังแข็งแรงดีนะครับก็แค่อย่าประมาทนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับอีกอันนึงที่ต้องเตือนก็อาจจะหมายถึงอาจจะมีปัญหากับเรื่องของเด็กๆในบ้านนะครับก็ลองดูแล้วกันบ้านไหนที่มี บุตรหลานที่ยังเล็กอยู่นะครับก็ไปดูแลใส่ใจให้ดีเพราะว่าอาจจะซุกซนจนเกิดเหตุนะครับนอกจากสร้างความเสียหายเกิดขึ้นได้กับข้าวของอาจจะหมายตัวหมายถึงตัวเขาเองนะครับได้รับบาดเจ็บเพราะว่าความประมาทเลินเล่อหรือความซนจนเกินไปนะครับก็ดูแลใส่ใจหรือใครที่คุณให้ดูแลก็ย้ำเตือนเขาหน่อยว่าดูแลให้เป็นพิเศษนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะมีไม่มีทั้งลูกไม่มีทั้งบริวารก็อาจจะหมายถึงสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับสัปดาห์นี้ระวังดีๆว่าสัตว์เลี้ยงอาจจะนำปัญหาให้กับคุณได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพฤหัสนะครับรับพรดีๆไปจากไพ่นะครับอืมพรดีมาก ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันพฤหัสทุกๆท่านนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของความสำเร็จครับนะ จงใช้ ประสบการณ์ความชำนาญความรู้ของคุณมาให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ขอให้คุณมีเสน่ห์กับ ผู้คนในวงสังคมต่างๆที่คุณต้องไปพบเจอนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะครับขอให้คุณโดดเด่นนะครับแล้วก็มีความสง่ามีความมั่นใจในการใช้ ความสามารถในการพูดเจรจานะครับวาทศิลป์ของคุณจะนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เกิดวันพฤหัสโชคดีนะครับ